แพทย์โรงพยาบาลจุฬาทุ่มกำลังทั้งหมดดูแลพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาในหลวงมีพระราชกระแสทรงขอบใจคณะแพทย์โรงพยาบาลจุฬาถวายการรักษาเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภาอย่างเต็มกำลังความสามารถ เฟซบุ๊ก โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยโพสต์ว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เชิญพระราชกระแสมาแจ้งแก่ผู้อำนวยการโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาด ไทยว่าทรงซาบซึ้งพระราชหฤทัยอย่างยิ่งและทรงขอบใจที่คณะแพทย์พยาบาลและเจ้าหน้าที่ของโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยได้ถวายการรักษา สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชราชธิดาอย่างเต็มกำลังความสามารถทั้งขอให้ทุกท่านมีกำลังใจที่จะปฏิบัติหน้าที่เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนสืบไป